ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยจะมาตอบข้อสงสัยแล้วก็มาเฉลยในสิ่งที่เนี่ยได้กินอยู่ว่าเนี่ยทำไมหน้าอกถึงได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ผิวพรรณกระจ่างใสเนี่ยค่ะฮานะตัวนี้เลย ตอบโจทย์เอิญได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็คือเมื่อก่อนเอิญเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีหน้าอกเล็กนะคะ ผิวพรรณก็ไม่ค่อยกระจ่างใส มีผิวที่หมองคล้ำหลังจากที่ว่าไปโดนแดดทำงานมา ต้องไปตากแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินเนี้ยค่ะ ภายใน 7 วัน ก็มีผิวพรรณที่กระจ่างใสขึ้น ขาวขึ้นค่ะ แล้วก็มีหนกที่กระชับได้รูป โดยที่ว่าไม่ต้องไปเจ็บตัวที่ไหน ไม่ต้องไปศัลยกรรมเสียเงินแพงๆเนี่ยค่ะ ราคาเพียงแค่ไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ ก็สามารถตอบโจทย์ทุกคนได้ในทุกๆทางเลยค่ะ สำหรับสาวๆนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูกันได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ แต่ผลตอบรับนี่คือดีเยี่ยมเกินจากราคาที่เราซื้อเลย ค่ะ